กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมในคลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยนมอเตอร์ egr นะครับผมขั้นตอนแรกให้เราทำการถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับผม ซึ่ง อาการของมอเตอร์ egr เสียนะครับผมก็คือมีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผมแต่ว่ารถยังวิ่งได้ปกตินะครับผมคือคันนี้นะเป็นรถผมใช้งานเองนะครับผมได้ทำการถอดล้างไปสองคลิปแล้วนะครับผม ไฟโชว์แล้วก็ถอดล้าง egr เซนเซอร์ egr นะครับผมถอดล้างสองครั้งแล้วนะครับผมอันนี้มันขึ้นโชว์ครั้งที่สามนะครับผม ก็คือล้างหนึ่งครั้งก็ใช้ได้ประมาณ สามเดือนนะครับก็โชว์อีกนะครับผมล้างหนึ่งครั้งก็สามเดือนก็โชว์อีกนะครับแต่รอบนี้ผมตัดสินใจจะทำการเปลี่ยนออกเลยนะครับผม ต่อไปให้เราทำการถอดกรองตัวนี้ออกนะครับผมเพราะมอเตอร์ egr จะอยู่ข้างล่างนะครับใต้กรองนะครับผม ก็จะใช้เป็น บล็อกเบอร์สิบเหมือนเดิมนะครับผมทำการคลายกรองออกนะครับผม อันนี้คือไฟโชว์นะครับแล้วก็รถได้วิ่งได้ปกตินะครับ เราทำการถอดกรองออกก่อนนะครับผม ถอดปลั๊ก แอร์โฟร์ ออกนะครับ แล้วก็ถอดเข็มขัดตัวนี้ออกด้วยนะครับผมเป็น ท่อกรองนะครับ เราไขห้องแบนถอดออกด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนของใครเพิ่งโชว์นะครับผมก็ให้ทำการถอดล้างออกก่อนก็ได้นะครับผมถอดล้างดูก่อนนะครับจะได้ประหยัดงบนะครับผม ถอดล้างก็ใช้ได้ชั่วคราวนะครับผมถ้าเป็นหลายๆครั้งเหมือนของผมก็คือจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผม อันก็คือผมล้างสองครั้งแล้วอันคือครั้งที่สามผมต้องตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะครับผมอันผมก็อะไรมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมสั่งเป็นของมือสองแท้นะครับผม ก็มีหลากหลายราคาหลากหลายช่องทางการค้นหาก็สามารถไป ค้นหาดูได้นะครับอะไรนะครับผมมอเตอร์ egr นะครับผม อึ๊บ นี่ครับโอเค ถอดสายไฟออกด้วยนะครับโอเค นี่นะครับถอดตัวนี้ออกนะครับผม นี่ครับผมตรงนี้ก็คือหน้าตาของมอเตอร์ egr นะเราทำการถอดปลั๊กไฟออกนะครับบีบแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับนี่ ไฟกรอบแล้วก็ถอดดับเบิลสิบออกสองตัวนะครับผมใช้เป็นลูกบล็อกข้อต่อยาวนะครับ ทำการคลายออกได้เลย ส่วนวิธีการล้างก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะครับอยู่ที่ช่อง มิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล นะครับผม ช่อง YouTube นะครับวิธีการถอดล้างมอเตอร์ egr ส่วนคลิปที่สองก็คือล้าง มอเตอร์ egr แล้วก็เซนเซอร์นะครับผมเซนเซอร์ตัวนี้ครับเซนเซอร์ของ egr นะครับผม อันนี้คือคลิปที่สามนะครับที่ผมทำลงไปนะครับผมคลิปที่สามของ egr ก็คือเปลี่ยนเลยนะครับผม นิสสันมาร์ชนะครับของผมปีสองพันสิบสองนะครับ ไฟโชว์รูปเครื่องแต่รถวิ่งได้ปกติ ถ้าเกิดว่าใช้เครื่องเสียบโค้ดนะครับมันจะขึ้น พี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ egr นะครับ บิดซ้ายบิดขวาจะออกนะครับ บิดซ้ายบิดขวานะครับ บิดซ้ายบิดขวาก็จะออก อุ๊บดึงแน่ถอดไม่ยากนะครับนี่แหละครับ เดี๋ยวผมไปเอาของใหม่มาให้ดูนะครับที่ผมสั่งซื้อมาครับ นี่นะครับผมของใหม่นะครับผมอันนี้คือของเก่านะครับผมอันนี้ของใหม่แบบ มือสองแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมดูครับสภาพนี้ก็คือแบบโอ้โหเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมก็แล้วแต่ เพื่อนๆจะไปค้นหาอะไรมานะครับอันนี้คือแท้เลยนะครับผมถอดออกจากเกียร์เลยนะครับผมตัวนี้ผมไปหามาได้นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวทำการสุบเข้าไปนะครับผม ก็ใส่เหมือนเดิมได้เลยนะครับผม ใส่จระบีลงไปในลูกยางนิดนึงนะครับ สโลมจระบีลงไปลูกยางตรงนี้นิดนึงนะครับผมผมทำการทาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ขันน็อตเบอร์สิบเข้าไปเหมือนเดิมได้เลย อันนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้ใครจะถอดล้างก็ถอดนะครับผมผมทำคลิปไว้แล้วนะครับผมวิธีการถอดล้างเซ็นเซอร์นะครับอันนี้ผมเพิ่งล้างไปนะครับผม ว่ารอบนี้ผมก็กะว่าจะถอดเพียงแค่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ egr นะครับผมตัวนี้เป็นทำหน้าที่นะครับผมเอาแก๊สไอเสีย กลับมาเผาไหม้ หาไอดีใหม่อีกครั้งนะครับผม จันมากนี่ตัวเจ้าปัญหาเลยครับผมชอบชอบเป็นมากเลยไฟโชว์นะครับผม อันนี้ก็รถที่ผมซื้อมาใช้งานเองนี่ผม ได้ซื้อเครื่องสแกน โอ บี ดี มาติดรถไว้เลยนะครับผม ส่วนใครจะดูวิธีการใช้เครื่องสแกน โอ บี ดี ทู ผมก็ ทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยก็สามารถไป ค้นดูได้นะครับช่องของเราก็จะทำเกี่ยวกับ Nissan March นี่เยอะนะครับเพราะว่าผมใช้รถ Nissan March เองนะครับผม กระบะก็จะมีนะครับจะเป็นอีซูซุโตโยต้า นิสสันกระบะก็ทำไว้นะครับผม โอเคขันตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะครับจากนั้นก็เสียบ ปลั๊กเข้าไปได้เลย คลิปนี้คือ มาไวไปไวเลยนะครับผมเพราะว่าคลิป egr นี่ผมทำไว้เยอะแยะเลยนะครับผมจากนั้นก็ให้เราทำการประกอบกองเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบแบตนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูนะครับผมว่า ไฟจะหายหรือเปล่านะครับผมถ้าไฟโชว์นี่ก็คือ ไม่หายนะครับไฟต้องดับนะครับเราเปลี่ยน egr ไปก่อนหน้านี้ผมจะลื้อนะไฟมันโชว์นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนไฟโชว์นะครับส่วนของใครที่มันเสียมันจะโชว์แน่นอนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนการประกอบเลยนะครับ โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเรามาทำการใส่แบตเตอรี่กันนะครับผม กองแล้วก็ขันไปที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่าไฟรูปเครื่องจะหายหรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ไฟโชว์รูปเครื่องนะครับผมส่วนไฟโชว์รูปเครื่องนั้น มันจะขึ้นโค้ด พี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ พี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือมอเตอร์ egr นะครับ มาโอเคนะของเก่านะครับเดี๋ยวเราไปทดเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับผม โอเคผมก็เข้ามาในรถไปที่เรียบร้อยนะครับ เกียร์ว่างเดี๋ยวผมเปิดไฟในรถแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ไฟตัวนี้โชว์นะครับอาการ egr เสียก็คือไฟโชว์แต่รถวิ่งได้ปกติสตาร์ทติดปกตินะครับถ้าเกิดว่าเรามีเครื่อง โอ บี ดี ทู เสียบเข้าไปมันจะขึ้น พี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมก็คือ egr เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกัน หลังจากที่ผมเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เข้าไปแล้ว นะ โอเค ดับนะครับอีกครั้งหนึ่งครับปิด เปิด โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับ ส่วนคลิปในวิธีการถอดล้างผมจะอธิบายอย่างละเอียดหน่อยนะครับผมก็สามารถไปดู คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมวิธีการล้างมอเตอร์ egr นะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือถอดเปลี่ยนนะครับง่ายๆสบายๆสามารถทำเองนะผมส่วนใครที่มีพื้นฐานการขันน็อตการเป็นช่างมาก่อนก็สามารถหาอะไรแล้วก็มาเปลี่ยนเองได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครข้องใจปัญหาอะไรก็คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ